นึงขออนุญาตถาม
ครับผม
หลายๆคนถามมาเรื่องงานคู่ของไมกี้กับญดา
ครับผม
จะมีโอกาสได้เห็น moment นั้นอีกไหมคะ
งานคู่เหรอครับ
ใช่เขาก็รอๆกันอยู่คิดถึงงานอะไรก็ได้อีเวนต์พรีเซนเตอร์งานละครงานอะไรก็ได้
หมายถึงภายนอกหรือ คิดถึงก็ เอางี้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดว่าคิดถึงสามารถดูย้อนหลังได้ทางสาม plus นะครับผม กับละครเรื่องขวัญฤทัยเพราะว่ายังไม่ไปไหนเลย
อ่า
งานเพิ่งจบไปโอ้โหจบไปแค่ไม่กี่เดือนเอง แล้วสำหรับสำหรับงานคู่ก็ผมเป็นคนชอบทำงานนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครเอ็นดูผมแล้วก็เอ็นดูทีมขวัญฤทัยก็สามารถ
จริงๆมีติดต่อเข้าติดต่อเข้ามาบ้างไหมอะ
ติดต่อได้ ก็มีนะครับที่อย่างงานคู่ก็จะได้เห็นแบบผ่านๆไปก็ก็มีเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็ครับผมผมชอบทำงานนะครับ
ก็คือรอโอกาส
รอรอโอกาสใช่
แปลว่ามันยังไม่มีงานที่มันคลิกที่จะเป็นงานคู่ใช่ไหมคะ
เอ่อก็ยังนะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าต้องรอต้องรอดูครับ
จริงๆเงื่อนไขในการที่จะรับงานคู่กับญดาค่ะเรามีวางเงื่อนไขกันไหมว่าเออจะต้องยังไงหรือเรื่องอะไรเป็นหลักเรื่องดูเรื่องคิว
เงื่อนไขเงื่อนไขในการรับงานอย่างนี้เหรอครับ
อ่าเรื่องคิวหรือเรื่องอะไรบ้างเรื่องเรื่องของงาน
อ่าถ้าเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับการรับงานหรือว่า scope งานอันนี้ผมไม่ได้เป็นเป็น part ของผมอยู่แล้วเพราะว่าอ่าผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละว่านักเอ่อผู้จัดการจะเป็นคนดูแลเรื่องการรับงานรับคิวแล้วก็เรื่อง scope งาน
หลายๆคนก็จะมีงานคู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคู่เราแบบเขาก็จะเออเหมือน fade ๆกันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วผมต้องทำไงดีอะ
ก็รอโอกาส
ครับผมผมก็รอโอกาสครับผม
บอกให้ทุกคนรอ
ใช่ครับผมรออีกนิดนึงแต่ว่าผมไม่ไปไหนหรอกผมกับพี่ยาไม่ได้ไปไหน
อ่า อ่า อ่า
ยังอยู่ในสามพัทอยู่เลย
เอาบอกให้แฟนคลับบอกให้แฟนคลับสบายใจด้วยหน่อย
เออ บอกให้อ่าครับผมก็สบายใจกันได้ครับผมผมกับพี่ยะยังไม่ไปไหนนะครับผมยังอยู่ในละครเรื่องขวัญฤทัยต่อไปแล้วก็ยังเรายังอยู่ช่องสามกันอยู่
ยังพอเป็นที่รักกับแฟนๆยังพอเป็นที่รักให้กับแฟน
อ่าอะไรนะครับ ใช่ยังเป็นที่รักให้กับแฟนๆได้เสมอไปนะครับผมรักทุกคนมากๆ
เพราะว่าจริงๆการรับงานของเรากับญดามันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำงานไปแล้วไม่ลงตัวเคมีมัน
การไม่ไม่เกี่ยวเลยการรับงานของผมมันมันมันไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมเองอยู่แล้วอย่างของพี่ญดาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวพี่ญดาอยู่แล้วครับผมก็เกี่ยวกับโอกาสในการทำงานว่าเมื่อไหร่จะมีติดต่อมาหรือว่าเขาเล็งเห็นอะไรเห็นเคมีอะไรเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปต่อกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
character อะไรอย่างเงี้ย
ๆจริงๆนอกจาก part ในละครแล้วว่าอยากทำงานร่วมอะไรกับกับญดาอีกไหมอย่างเช่นภาพยนตร์ซีรีส์หรือ
มีในใจไหม
ละครอย่างเงี้ยเหรอครับก็จริงๆถ้าเกิดว่าอาชีพหลักของผมเป็นนักแสดงผมก็อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วพี่
แบบอยาก
อ่า
ยะเขาเป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่เก่งมากๆแล้วผมก็นับถือพี่เขามากๆจริงๆครับผมถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันผมก็ happy แต่ว่าผมก็จะไปอ้อนวอนอะไรก็ก็ไม่ได้เพราะว่าการตัดสินใจเรื่องทั้งละครทั้งบทละครทั้งอะไรจริงๆก็เป็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่อันรักต้องห้ามวันที่เจ็ดตุลาคมนี้ครับผมทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งครับผมทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม
มันมัน
plus ครับผม
รุ่นตื่นเต้นยังไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้างใกล้แล้ว
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่ะเป็นละครเรื่องที่สอง แล้วก็อ่าเป็นเรื่องที่ผมทุ่มเทมากๆจริงๆเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่ผมหรอกทั้งทีมงานทั้งผู้จัดละครทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆแล้วทุกคนก็รอวัน on air แล้วตอนนี้เราจะได้ใกล้ที่จะได้ดูแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ
teaser อะทำหลายคนแบบ โอ้โห peak แล้ว peak อีกอะ มันหวือหวามันแบบ
เห็นไหม
มันร้อนแรงมาก
อันนี้คือทีอันนี้แค่ teaser นะครับเนี่ย
อ่าเป็นจริง
ต้องต้องอยากให้ติดตามชมจริงๆว่าเนื้อหาในละครจะเป็นยังไงครับ
ความร้อนแรงใน teaser กับของจริงอะแบบเต็มเรื่องอะ อีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะต้องเห็นในเรื่อง
อีกกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับยากอะที่จะประเมินค่าเป็นเปอร์เซ็นต์
ต้องเห็นแน่นอน
อ่า
เพราะใน teaser บางทีเราอาจจะเห็นแค่ภาพอาจจะเห็นแค่มวลรวม
อ่า
แต่ว่าพอมันอยู่ในซีนมันจะมีเรื่องราวที่เราจะสามารถร้อยเรียงกันแล้วก็เราสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลินได้ด้วยดูเพื่อความดูเพื่อข้อคิดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีความเข้มข้นขึ้นอีกเยอะนะครับ
อย่าง love scene เองตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงอะไรนะครับ
love scene เนี่ยตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
love scene อ่า part เนี้ยอ่าละครเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า love scene อ่ะทางพี่นุชชี่เขาอยากจะให้ มันออกมาแบบ มีความหมายมีความลึกซึ้งมันไม่ใช่ว่าแค่แบบเออ love scene เพื่อเพื่อที่จะรักกันอย่างเดียวเพื่อที่จะให้คนดูแบบฟินอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมี background story ที่มันแบบ อ่าลึกกว่านี้มากๆเวลาดูอยากให้ลองทุกคนลองแบบลองดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ตามดูก็ได้ว่าเฮ้ยณตอนนั้นตัวละครเป็นแบบไหนผมว่าความสนุกของละครเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ เรามีการเวิร์กช็อปมาเยอะครับผมกับพี่แมทกับทางพี่นุชชี่เรื่องนี้เวิร์กช็อปกันบ่อยมากๆครับผมถ้าเกิดว่าเทียบกับเรื่องอื่นแต่จริงๆผมก็เล่นมาแค่สองเรื่องแต่ฟังจากหลายๆคนที่พูดมานักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยผมเขาบอกว่าเรื่องนี้เวิร์กช็อปได้เยอะที่สุดแล้ว แค่แบบอย่าง เวิร์กช็อปสำหรับซีนอย่างที่พี่บอกว่า love scene อะไรเงี้ยเราใช้เวลาเวิร์กช็อปประมาณสี่ครั้งเลยนะแค่สำหรับแบบ ที่จะให้มันลงล็อกกันหรือว่าคุยกันเออ consent ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่ามุมภาพมุมอะไรในตอนที่ถ่ายทำพี่นุชชี่เขาก็มี reference มี choreograph มีอะไรทุกอย่างแบบมันมันเป็น เป็นการถ่ายทำที่มืออาชีพมากๆครับ
เพราะว่าดูจาก teaser คนจะเข้าใจว่าเรื่องนี้ love scene น่าจะเยอะอ่ะ น่าจะร้อนแรงทั้งเรื่อง
ถามว่า love scene เยอะไหมคือจริงๆละครมันเป็นโรแมนติกดราม่าอยู่แล้วแล้วมันเป็นเกี่ยวกับโรแมนติกความรักครอบครัวอะไรอย่างงี้มันก็ก็ต้องมี part นั้นในการมุมเอ่อนำเสนอมุมมอง part ของชีวิตของตัวละครอะไรอย่างงี้
จริงๆกับพี่แมทเองได้คุยกันกันยังไงบ้าง
เวลาเล่น
คุยกันโอเคนะครับผมกับพี่แมทใช่ไหมครับพี่แมทเขาสอนอะไรผมเยอะมากๆเขาก็เป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่ผมแบบนับถือมากๆจริงๆเรียนรู้อะไรจากเขาได้อีกเยอะ
ในการละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมก็อย่างที่พูดไปเลยคือเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปบ่อยมากๆแล้วก็ด้วยความเป็น professional ของพี่เขาอะผมรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับผมมากๆที่จะเข้าไป อ่าเป็นตัวละครจริงๆ มีอารมณ์กับซีนนั้นจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอินอ่ะอินกับซีนนั้นจริงๆ เพราะพี่แม็กเขาส่งอารมณ์มาแบบทุก take ละครเรื่องนี้ถ่ายยากด้วยเพราะว่าเวลาถ่ายเขาใช้บางทีเขาใช้แค่กล้องเดียว อารมณ์มันต้อง keep on ไปเรื่อยๆแต่พี่แม็กอะเขาไม่เคยแบบทิ้งอารมณ์ drop ให้ผมเลยเขาส่งเต็มร้อยเต็มร้อยตลอดเลย
เฮ้ย
ใช่ครับผมพี่แม็กเป็นเป็น partner แล้วก็เป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่ดีมาก
จริงๆเราแอบเกรงใจเขาไหมตอนแรกว่าแบบ
ไม่มี
ๆเกรงใจครับเกรงเกรงใจมากจริงๆ แต่ว่าเรามีการคุยกันตอนเวิร์กช็อปแล้วครับผมว่าก็ให้ทุกคนเต็มที่กับโปรเจกต์นี้พี่แมทเองก็เขาก็อยากเต็มที่มากๆเพราะเขาก็ห่างหายการเล่นละครมาหลายปีเหมือนกันเขาก็เต็มที่มากๆจริงๆ
แต่ว่าซีนถ่ายของเรื่องไม่ใช่แค่ love scene อย่างเดียวใช่ไหมหมายความว่าแบบ คนก็จะเข้าใจว่าเอ้ยนี่ถ่าย love scene หรือเปล่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาใช่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้แบบโอ้โฮมีแต่ love scene โปสเตอร์ก็ดูเป็น love scene ไปหมดเลย
อ่า
teaser ออกมาก็มีแต่ love scene แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเกี่ยวกับหลายเรื่องมากๆมันมีทั้งครอบครัวมันมีทั้งแบบ อ่าเหตุการณ์เกี่ยวกับแบบอื่นๆนะครับผมภายนอกครอบครัวภายนอกเรื่องของความรักการตัดสินใจเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นประเด็นบางทีก็ sensitive ทางสังคมอะไรเงี้ยมีให้ให้ดูอีกเยอะมากๆเลยครับ
อย่างเมื่อกี้เราบอกมันเป็นประเด็น sensitive ทางสังคมเรากลัวดราม่าที่จะเกิดขึ้นตามมาไหม
กลัว drama ไหมเหรอครับผมผมรู้สึกว่าละครอ่าในมุมมองของทางผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับทางทีมเขียนบทเขาเขียนมาเพื่อให้มันเกิดประเด็นอยู่แล้ว คือละครเรื่องนี้ผมคิดว่าทั้งทีมงานเลยเขาเขา เขาตั้งใจอยู่แล้วที่อยากจะให้ละครเรื่องนี้มันสะท้อนอะไรอ่าสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสังคมอะไรเงี้ยผมก็เปิดใจนะครับเอ๊ยเปิดใจอะไรเปิดละครเรื่องนี้เปิดรับคำติชมครับผม
แสดงว่าเตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ยังไม่ on
โอ๊ยจริงๆก็ตั้งแต่อ่านบทแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทก็คือรู้เลยว่าโอ้โฮบทนี้มัน
โดนแน่นอน
มันยากมากๆอะคือไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกว่าโอ้โฮต้องโดนกระแสตอบรับนู่นนี่นั่นหรอกแต่ว่าเขานำเสนอหวานรักต้องห้ามอะนำเสนอความเป็นมนุษย์จริงๆที่ไม่ได้ต้องดีสุดโต่งเสมอไปหรือว่าไม่ได้ต้องแย่เสมอไปคนคนหนึ่งมันเป็นคนแบบสีเทาได้ก็อยู่ที่ อ่าละครเรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้น
ตอนเนี้ยมันใกล้ on เข้ามาทุกทีแล้วเราแบบยังไงบ้างเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างความคาดหวังมันสูงขนาดไหนคะ
ไม่ได้คาดหวังเลยครับผมอะถ้าพูดถึงความคาดหวังสำหรับคนทำงานก็อยากจะให้ผู้ชมได้ดูกันเยอะๆแล้วกันครับผมเพราะว่าเราก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นทั้งการแสดงทั้งบททั้งภาพทั้งทุกอย่างเลยครับผมอันนี้ก็เป็นความคาดหวังเล็กๆของผมแล้วกันแต่ถ้าถามว่าอยากจะได้อะไรแบบตอบแทนมาจากสิ่งนี้ไหมผมรู้สึกว่าผมได้มาแล้วจากการที่แบบเล่นไปแล้ว
เรื่องนี้มันทำให้เราการแสดงเรามันมันเก่งรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอีกไหม
ใช่
up level ขึ้นไปอีก
นี่แหละคือสิ่งที่ผมได้มาจากเรื่องนี้คือ
อ่า
มันทำให้ผมแบบรู้เลยว่า อ่าเส้นทางการเป็นนักแสดงของผมอะผมเลือกไม่ผิด
อ่า
ผมผมชอบมันจริงๆครับ
รอติดตามเนาะ
ครับผมก็ก็อยากจะฝากทุกคนครับผมรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆ character ทุกๆตัวละครแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับผมกับหวานรักต้องห้ามครับใกล้แล้วอาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมครับวันจันทร์อังคารหน้าแล้วครับผมที่เจ็ดตุลาคมนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ